ねか。
เอาละอ๋อใช่ปืน โอ้สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับ Roblox map ที่ชื่อว่า Buckshot Showdown ซึ่งมันมีเสียงรบกวนคือไอ้ข้าว
แม่
วันนี้เรามีแขกรับเชิญคือใคร
คนนี้คนเดิม
ใคร
นินจาโมกุรี
กูขัดใจกับชื่อช่องมึงมากเลยนินจามองอันเนี่ย แต่เนี่ยกูเคยเล่นกับคุณมิกแล้วแล้วเคยถ่ายกับคุณมิกแล้วแล้วก็เราชนะไป4 รอบแล้วนะทุกคน แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
PPM อ่ะ ไหนไหนกระสุนปลอม
สี่แท้ปลอมสามโอเคทุกคนเราจะเบาเสียงไอ้ข้าวก่อนแม่งขัด ไอ้เสียง
ยิงหัวกระจุยแน่บอกแค่นั้นแหละ
ตากูไอ้เหี้ยโดนกูไป โดนล็อกมือ
เสียงเกมแม่งโคตรติดลิขสิทธิ์เลย
กูล็อกมือเลยไป
ตาใครอ่ะ โอ้อีแล้วกูโดนใครยิงกูตายไหมเนี่ย
โดนไปอีก ไปขออันนี้ก็ของปลอมปะอ๋อใช่ของปลอมตายข้าวแล้วชิบหาย
กูยิงมึง นี่
เออ
ดูแม่งโคตรดวงดีเลย
เราจะเล่นกันประมาณ3-4 รอบนะทุกคน
ตามึงโอ้ชิบกูโดนล็อกอีกแล้วอ่ะ
ไป เฮ้ย กินยา
แม่งยิงกูแน่ๆเลย
กินยาเลย
พ่องอ่ะ กูยังไม่กินตอนนี้
ผมว่าอันนี้น่าจะของจริงๆนะ เพราะว่าเรายิงกันโอเค เหลือนัดหนึ่งแล้วทุกคน
โอ้ยเหี้ยเป็นของจริง
เหลือนัดหนึ่งแล้ว ซึ่ง
จริง
ไอ้ข้าวมีแว่นขยายส่วนแล้วทุกคนเราอาจจะแพ้ แต่ไม่เป็นไรเรามีขวดยา อุ้ย เฮ้ย ทุกคนหมดแล้วหมดแล้วไอ้นั่นหมดแล้วทุกคน เหยียบไอ้ข้าวมึงยิงกูไม่เข้าแน่นอน
สองนัด ก่อนเลย เอาละมันถึงตาที่กูจะได้ยิงมึงแล้วล่ะ ขออนุญาตเฮ้ยกดผิดกูเผลอยิงตัวเองเอามันมีกระสุนด้วยมันมีกระสุนด้วย
มันน่า นั่นแหละ กูใช้กระสุน3 นัดไปกับมึงเรียบร้อยแล้ว
แล้วกูก็มีมีดด้วยซ้ำ
กูก็มีเหมือนมึงนั่นแหละ อุ้ย กูได้แต่ของดี
โอ้โหกูได้มีดสองอัน
สี่แท้
ตากูเริ่มมั่งดิโอ้โห
โอ้ย เจ็บจังเลย
กูโดนแน่ๆเลยว่ะ
เอ้ย
แน่ๆเลย
แต่โอ้ ทุกคนผมรู้สูตรแล้ว
ยิงตัวเอง แล้วก็ยิงกูด้วยนะ
มาเลย
กูโดนแน่เลย
โดนกู เฮ้ย ไป <laughs> กูโดน โอ้โห ทุกคน ผมซวยแล้ว กูโดนไอ้ข้าว3 นัดติดแน่เลย มึงน่าจะไม่มีสิทธิ์ที่จะยิงกูแล้วนะ
ไอ้เหี้ยตินแดกยาอยู่นั่นแหละ
ลาก่อน เดี๋ยวกูขอ
กูเสียเปรียบมึงเยอะมากเลยอะ
ตัดทรัพยากรทิ้งนะ ไปตัดทรัพยากรกันทุกคน
มันทำอะไรได้มั่งอ่ะ
อุ้ยกระสุนแท้ซะด้วยอู้กูตัดทรัพยากรตึงๆไปยิงเลย นี่
กูจะตายจริงๆแล้วนะ
โอเค
ติน
เขาเรียกว่าตัดทรัพยากรไอ้ข้าว <laughs> ไปไอ้ข้าวยนต์แล้วก็ชักกระสุนสีลายเอ้สีลายโอ้สีของปลอมของปลอม อุ้ยเลย
อ้าว โอ้ยสวยสวยสวย
โหชิบ
สวยขอกินยา
ไม่มีของหิว ไม่มีของ
พี่กินยาก่อน
โว้าว
กูขอกินยาก่อน
โคคาโคล่าไปตัดทรัพยากรไป2 อันปอ
โอ้ยกูมองไม่เห็นนะ กูก็เลยต้องเปิดแหล่งโทรศัพท์ให้แม่งเต็มเปี่ยม
กูไม่ต้องเปิดให้เต็มก็ได้ ทุบเลย
แล้วกูก็ต้องโดนแน่เลย
ของปลอมไป
ของปลอมกูได้ยิน
กูรู้ยังไงยังไงกูก็ตัดทรัพยากรหมดแบบหมดแม็กจริงๆอะตาเนี้ย ไป
ตอนนี้กูขอ
ชัก กูขอใช้ให้หมดในทีเดียวเลยแล้วกันนะ
กูจะตายตินกูจะตาย ตินยา
อุ้ยของแท้อุ้ยของแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้ากูยิง ถ้ากู
กูขอตินยา
ถ้านั้นนี่กูโดนมึงเท่ากับกระสุนหมดไป ขอโดน
โอ้ โหแม่ง
อุ้ยไม่โดนว่ะอุ้ย
มึง กูไม่สน ของจริงของแท้กูไม่สน
อุ้ย อุ้ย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  <laughs> กระสุนหมด
เชี่ยกูตายแน่เลย
เดี๋ยวยิงไปเถอะ อุ้ย
กีวีทอยเล็ต
ไอ้เหี้ยทุกคนดูไอ้ข้าวดิมันจับผม Skibidi Toilet กูว่ากระสุนหมดอุ้ยกระสุนไม่หมดเหรอ เป็นไปไม่ได้
แล้วกูจะยิงทุกลูกตา กูต้องเดิมพัน
กูโอ้
ก็ชนะ
กูไม่ยอมให้มึงโดนอยู่คนเดียวหรอกนะ
เบาได้ ตินตินแพ้แล้ว
กูยังไม่ตาย
รู้แล้ว รู้แล้ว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 รู้
ล็อกเลย
ตินเองไม่รอดแน่
ไอ้เหี้ยตานี้กูน่าจะแพ้เอาสภาพอะจริงๆกู reset ตัว <laughs> กูรี
รู้แล้ว เออละ รู้แล้ว โอ้ยติน
ชิบหายอันนี้
กระสุน
กูว่าอันนี้ของจริง เชื่อกูว่าอันนี้ของจริง
กระสุนแท้ กระสุนแท้
อ้าว
นี่ของจริงเหรอของจริง
เรามา50-50กันมา
何？お前はもう死んでいる。
มึงต้องยิงตัวเองมั้ง
ยิง โอ้โห
กูบอกแล้วยิงตัว
ตลอดเลยว่ะเฮียกระสุนไอ้ปืนสีฟ้า
เอง
แหม่ไอ้ข้าวกูขอให้โชคดีเอามึงตัดปืนไป2 รอบเลยเหรอ
แน่นอนเพราะกูตัดทรัพยากร
นั่นแหละตัดทรัพยากร เหลือรอบนึงอ่ะมึงไม่น่าตัดซ้ำเลยจริงๆมึงควรใช้ไอ้2x2นี่กับกูตอนนี้นะ
แล้วกูเดี๋ยวมึงก็เพิ่มเลือดตัวเองเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่รู้กูตัดเล่น
มันทำโอเคกูรู้แล้วมันทำอะไรได้
กูตัดเล่น <laughs> อุ้ยอู้2 damage
กูรู้แล้วทำไมมันถึงตัดแล้ว
มัน double damage ไงสอง damage
กูรู้ไง
แป๊บนึงไม่กูรู้ว่ามันน่าจะเป็นของปลอม ไปไอเนี่ยน่าจะของปลอมนั่นแหละ
โอเคไม่ของปลอม
น่าจะรีแล้วแหละทุกคน รีปะ เฮ้ยไม่รีเฮ้ย
ดีอยู่ดีอยู่
ของหมดว่ะ ไอ้ข้าวของหมดอ่ะ
เอากูจะตายแล้วนี่กูจะตายแล้วเนี่ย อุ้ยโอ้โหถึงกูได้ยามันก็ไม่สำคัญแล้วล่ะกูกำลังจะตาย
กูได้กุญแจแล้วก็มีด2แล้วก็อะไรก็ไม่รู้แล้วก็เต็ม คือมัน แท้1แล้วก็ปลอม2เราจะมา50-50กันเถอะ
กูยังอยากใช้ของอยู่ตีนกูขอร้อง
อุ้ยไฟหนาวไฟ ซะเดี๋ยวมันลาก่อนเพื่อนเลิฟ
โอเคละ
<laughs> ลาก่อน
ตายโอ้
กูได้ยินเสียงเคาะตะปู
ใช่ตอนนี้มีคนกำลังเคาะหลังคาอยู่เฮ้ยแล้วนั่งข้างนี้แล้วกูได้เริ่มก่อนเฉยเลย
โอเค มา อุ้ย
แฟร์ดินเราแฟร์กันอยู่ โอ้สีม่วง
มันกินตัดทรัพยากร
เราสวยดูละ ปิงกินอะไรอ่ะ
กินอะไรกูยังไม่ได้กินเลยเลย
กูว่ามันน่าจะเป็นกระสุนปลอมนะ
อ๋อปืนกูมันเป็นปืนเหมือนกริชเออร์เลอร์อะ
มันคือของปลอมตินเชื่อกู ติน
มันใช้ของหมดอะ
พี่ทำไร
เปล่าไม่ได้ทำอะไรตัดเล่น
ตัดเล่น กูว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ก็ตัดเล่นไงลองกินดิกิน เดี๋ยวมันชักกระสุน
โดนแน่ๆ
มัน ชักกระสุน
ของปลอม
อุ๊ย สวยแล้ว
โอ้
อุ๊ย
แต่
ไอ้ข้าวตอนนี้เราไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น เราจะพร้อมยิง
โอเคกูเชื่อว่ามันเป็นของปลอม
กูว่าปลอมหมดแล้วอะ ได้ไงวะ เราต้องบุกทะลวงหัวใจข้าวในรอบเดียวทุกคน
โคล่าไอ้นี่ เอ้ยได้ยา นี่ด้วย
ไม่ได้ยาไม่เป็นไร โอ้ย
ไม่ไป ไม่
ไอ้ข้าวดูกูดิกูสามารถตัดหัวใจมึงทิ้งได้เว้ย
โอ้กูรู้ แต่ดูเหมือนมึงจะไม่มีกุญแจ ล็อกมือกู
ไม่ต้องล็อกก็ได้เอาจริง กูทะลวงเลย
มึงได้อีกรอบปะ
มา
ไอ้ตรงนี้แม่งได้ปืนจริงอ่ะได้ของจริงอ่ะแล้วยิงกูชัวร์ นั่นไง
<laughs> เรามาทำให้หัวใจข้าวโดนตัดกันเถอะ ไป
เหลือที่กูเหลืออันเดียว ไม่เหลือแล้วสิ
โดนตัดหัวใจเรียบร้อย
กูไม่สนอะตายก็ตาย
เฮ้ย
อันสุดท้าย อันสุดท้าย
อุ๊ยกะ
มันเหลือยังโอ้ย
<laughs> ลาก่อนเพื่อนเลิฟ
ไอ้เหี้ย กูเล่นอะไรทั้งนั้น
กูตัดเลย
กูตายอ่ะ
กูตัดเลย
ตาย มึงไม่ต้องตัดก็ได้นัดเดียวกูก็ตายแล้วติน มาเราหยุดเล่นหลังกล้องมา
โอเคไปปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิป
ปิดเลยบนไลเลย
เฮ้ยเดี๋ยวรอรับเงินก่อนดิ สำหรับคลิปนี้ผมต้องไปละขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปเล่นหลังไมค์กับไอ้ข้าวอีกมันอยากชนะ
จะบอกคนดูมีอะไรจะบอกคนดูอะไรก่อนขอบอกอะไรก่อน
ไปดิบอกดิ
อันนี้จากเรื่องจริงเลยนะ ไอ้ยินดินมันเป็นเกย์
เฮ้ย
2,000 years later.
ตอนนี้ผมได้เจอสิ่งมีชีวิตประหลาด มันช่างน่ากลัวเป็นอย่างมาก มันสิ่งมีชีวิตอะไรกัน เอ้ย มันบินได้ด้วยหมา4 เมตร